เป็นอะไร เอ้า เอ้าเขาเป็นอะไรเขาแต่เช้าเลยครับ เป็นอะไรแต่เช้าเลย เป็นอะไรแต่เช้าเลย หึ อ้าว อ้าว อ้าวเด้งอีกเด้งอีก เออ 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 เด้งอีก อ่าในเวลาประมาณแปดโมงสิบสิบนาทีนะครับ เจอหน้า อืม ไอ้เช้าเลยนะ ไอ้เช้าเลยนะ เด้ง ดูนะครับ เดี๋ยวจะดึงขึ้นมา เดี๋ยวจะเขาจะดึงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ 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 ตัวหน้าเหยียบ เออ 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 อ้าย อ่ะ เปลี่ยนจากงับเข่าเป็นงับหัวไหล่ ฮะ